สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น หมอทำอะไรผิด ทำไมถึงต้องจับหมอกันเลยหรือ หมอมิ้งถึงหมอทศพร เล่าความจริงอีกมุมที่หลายคนไม่ค่อยทราบ ถามทำหน้าที่แพทย์ ดูแลผู้ชุมนุม ผิดถึงต้องออกหมายจับเลยหรือ นอกจากนี้คุณวรวัฒน์ถึงนายแพทย์ทศพรความจริงที่รัฐบาลตำรวจไม่เคยรู้ โดยเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา นายแพทย์ พรมินทร์ เลิศสุริเดช อดีตแกนนำพรรคไทยรักไทยและผู้ร่วมก่อตั้งกลุ่มแคร์ได้โพสต์ข้อความชื่นชม การทำหน้าที่ของเพื่อนร่วมวงการที่ให้คำแนะนำ และดูแลผู้ชุมนุมแฟลชม็อบที่ห้าแยกลาดพร้าว แต่กลับถูกทางการออกหมายจับ พร้อมกับแกนนำที่ทำการเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาล ปฏิบัติหน้าที่แพทย์เป็นความผิดด้วยหรือ โดยนายแพทย์พรมินทร์ได้กล่าวว่า ขอคารวะพี่หมอทศพรเสรีรักษ์ ผู้ต้องหาหมายจับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อหาฝ่าฝืนข้อกำหนดมิให้มีการชุมนุม ทั้งที่การปรากฏตัวของพี่เขาในที่ชุมนุม อยู่ในเสื้อหม้อห้อม สีน้ำเงินของชาวแพร่ เครื่องแบบประจำตัวของพี่เขา มากกว่า ยี่สิบ ปี ที่สำคัญ พร้อมปลอกแขนกากบาทสีขาว บนพื้นสีเขียวสัญลักษณ์ แพทย์สนามสากล จากคลิปภาพของสื่อหลายสำนักหลายเหตุการณ์ยืนยันพฤติกรรมของพี่ในฐานะ แพทย์ผู้ดูแลประชาชนในที่นี้คือ แนะนำด้านการแพทย์ ผู้ชุมนุมที่ถูกสลายการชุมนุมด้วยน้ำผสมสารเคมี ทำให้แสบตาและพฤติกรรมที่ห้ามปรามการกระทำที่รุนแรงที่ส่อความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ต่อผู้ชุมนุมที่ปราศจากอาวุธ ผมรู้จักพี่เขามาตั้งแต่ร่วม ห้าสิบ ปี เพราะพี่เป็นนักเรียนรุ่นพี่ของผมหนึ่งปี ที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ที่เรียนดีเยี่ยม เป็นนักกีฬาปิงปองเกือบเป็นทีมชาติ แต่เพราะไม่สามารถร่วมซ้อมหนักจนอาจเสียการเรียนได้ จึงต้องสละสิทธิ์ และผมตามมาเป็นรุ่นน้องที่คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลที่สำคัญ ไม่เพียงแต่เรียนเด่น เล่นดี แต่เข้าร่วมกิจกรรมประชาธิปไตย ตั้งแต่ช่วงหลัง สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้ ห้าร้อยสิบหก ถึง หก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ในบทบาทหน่วยพยาบาลเพื่อมวลชน หรือพมช.หรือแพทย์สนามในที่ชุมนุมทั้งยังอยู่หน่วยศิลปะการแสดง แต่งเพลงกลอนลำตัดประชาธิปไตย แสดงเมื่อครั้งเป็นนักศึกษาอายุ ยี่สิบ ต้นๆ หลังจากจบการศึกษาก็รับราชการเป็นแพทย์ที่จังหวัดแพร่ จนเป็นที่รักของประชาชน จึงได้รับการเลือกตั้งมาเกือบทุกสมัยกว่า ยี่สิบ ปี ยกเว้นครั้งที่ผ่านมาที่สมัครในนามพรรคไทยรักษาชาติที่ถูกยุบพรรคไปก่อนการเลือกตั้ง แต่พี่ไม่เคยละทิ้งความเป็นจักษุแพทย์ ยังให้บริการตรวจและผ่าตัดตาให้ประชาชนในทุกโอกาสที่เป็นไปได้ พี่ดำรงชีวิตในฐานะแพทย์ที่ดี และเป็นผู้แทนราษฎรที่ประชาชนรักมาตลอด มาครั้งนี้ไปอยู่ดูแลประชาชนที่เจ็บป่วยและบาดเจ็บมาจากการชุมนุมเป็นความผิดจนต้องถูกหมายศาลจับด้วยหรือ โดยนอกจากนี้เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม นายวรวัฒน์ เอื้ออภิญญกุล แกนนำพรรคเพื่อไทย ได้โพสต์ข้อความชื่นชม การทำหน้าที่ของนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ ก่อนถูกตำรวจออกหมายจับว่า เมื่อเกือบ สี่สิบ ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเห็นหมอทศพร มาเป็นหมออยู่ที่จังหวัดแพร่ ผมก็เห็นหมอทศพรเป็นหมอคนหนึ่งที่ชอบออกไปตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุ เด็กและผู้ด้อยโอกาสในชนบทที่ห่างไกลอยู่ตลอดเวลา จนเห็นว่านี่เป็นกิจวัตรประจำวันของหมอทศพร แม้กระทั่งช่วงหลังหมอทศพรจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่หมอที่โรงพยาบาลแพร่ แต่ทุกเช้าที่หมอทศพรอยู่ที่แพร่ หมอทศพรก็จะออกไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยอยู่ตลอดมา จนกระทั่งมีชมรมปันบุญ หมอทศพรก็ช่วยบริจาคจัดการให้คำแนะนำจนกระทั่งตราบทุกวันนี้ ชมรมปันบุญก็ยังทำหน้าที่รับส่งผู้ป่วยและส่งผู้เสียชีวิตกลับบ้านทุกๆวัน ทั้งๆที่มีค่าใช้จ่ายมากมาย แต่หมอทศพรก็ไม่เคยบ่น วันนี้แม้ทางตำรวจและรัฐบาลอาจจะไม่พอใจที่หมอทศพรออกไปดูแลเด็กๆที่มาชุมนุมกัน ที่อาจเกิดอุบัติเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยจนถึงออกหมายจับหมอ แต่ผมก็เชื่อว่าในหัวใจของคนที่เป็นหมอถึงแม้ว่าจะเป็นตำรวจทหารหรือนักการเมืองซีกรัฐบาลเมื่อเกิดเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยหมอก็ยังคงไปรักษาดูแลให้อยู่ดีและก็คงไม่เพียงแต่หมอทศพรเท่านั้นผมก็เชื่อว่าหมอทุกคนก็เป็นแบบนี้แหละ แฮชแท็ก หัวใจของคนเป็นหมอ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น หมอมีหน้าที่รักษาคนป่วยแล้วนี่หมอผิดหรือที่มาดูแลประชาชน ทุเรศมากมีความสามารถแค่นี้เองหรือ ใช่ทำไมต้องจับหมอถ้าเกิดตำรวจจะตายหมอก็อยากเข้าไปช่วยมันนะคะ ขอกราบหัวใจหมอทศพรแทนเด็กๆด้วยนะคะ ขอให้พระคุ้มครอง เจตนาชัดเจนว่ารัฐบาลประยุทธ์ทำทุกอย่างเพื่ออยู่ต่อ ใครค้านจะเล่นงานหมด จะผิดหรือไม่ ต้องให้ผิดอย่างเดียว แต่ประเด็นคือตำรวจ ดันทำตามคำสั่งอย่างเข้มแข็ง อย่างว่าวงการนี้ใครเลียได้เก่ง ยศและเงินย่อมตามมา แฮชแท็ก ตำรวจเพื่อประชาชนก็แค่สโลแกนปาหี ก็มันเผด็จการไง มีใครเขาจับหมอกันล่ะ มีมันนี่แหละ ขัดขวางรถพยาบาลแถมยังจับหมอที่ไปดูแลสุขภาพประชาชนอีก โลกนี้คงไม่มีใครเลวเท่าผู้นำเถื่อนคนนี้แล้ว รัฐบาลเฮงซวย เลือกที่จะจับหมอช่วยคนมากกว่า หมอปากหมา หมอเก่งจริงๆ กราบหัวใจจริงๆจ้ะ ดวงใจที่เสียสละเต็มเปี่ยม เล่นผิดคนแล้วงานนี้วงการแพทย์จะขยับไหม อย่าว่าแต่หมอเลยรถพยาบาลส่งผู้ป่วยยังไม่ให้ผ่าน คิดดูสิ นักเรียนตัวนิดเดียวมันยังทำกันได้ นับภาษาอะไรกับหมอล่ะครับ เอาแล้วงานนี้ ยู เอ็น เคลื่อนไหวแล้ว กังวลรัฐบาลไทย ลิดรอนเสรีภาพ กำจัดเสรีภาพการชุมนุม รัฐต้องเจรจาไม่ใช่ปราบปราม สหประชาชาติกังวลรัฐบาลไทยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในกรุงเทพ ชี้เป็นผลเสียต่อเสรีภาพในการแสดงออกขั้นพื้นฐานหลังการชุมนุมหนึ่งวันก่อนหน้า ส่วนใหญ่ดำเนินไปอย่างสันติ โดยเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามเวลาท้องถิ่นที่ผ่านมา นางสาวราวีนา ชัมมดาซานี โฆษกสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ หรือ United Nations Human Rights หรือ ยู เอ็น เอช อาร์ ได้กล่าวในการแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนที่นครเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว่า สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ แสดงความกังวลต่อกรณีรัฐบาลไทย ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ทางที่การชุมนุมในวันก่อนหน้านั้น การชุมนุมประท้วงส่วนใหญ่ได้ดำเนินไปอย่างสันติ และทางการไทยก็ได้เคารพพื้นที่ในการแสดงออก ซึ่งเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบ โดย ยู เอ็น เอช อาร์ ได้มีความกังวลการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ดังกล่าวจะส่งผลเสียต่อเสรีภาพในการใช้สิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน ซึ่งได้รับการรับรองในพันธสัญญาระหว่างประเทศว่า ด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมือง ซึ่งประเทศไทยเป็นภาคีสมาชิก นอกจากนั้น ยู เอ็น เอช อาร์ ยังมีความกังวลเรื่องการควบคุมตัวและการจับกุมนักกิจกรรมและนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนจำนวนมาก ซึ่งรวมทั้งผู้เข้าร่วมในการประท้วง โดยตัวเลขล่าสุดที่เราได้รับนั้นมีผู้ถูกจับกุมไปแล้ว ห้าสิบเจ็ด คน ในระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก ตุลาคม ในจำนวนนี้ หก คนได้รับการปล่อยตัวแล้ว ส่วนคนที่เหลือในวันนี้ยังถูกควบคุมตัวในเรือนจำของสำนักงานตำรวจ สำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ ยังมีข้อเรียกร้องให้ทางการไทยรับรองว่า จะไม่มีผู้ใดตกเป็นเป้าหมาย ถูกคุมขังหรือถูกตั้งข้อหาร้ายแรง ในการที่พวกเขาได้ใช้สิทธิขั้นพื้นฐานในการชุมนุม และการแสดงออกโดยสันติ รวมทั้งเราขอเรียกร้องให้ทางการไทยรับรองว่าจะมีการจัดหามาตรการคุ้มครองทางกฎหมายอย่างเป็นระบบสำหรับผู้ที่ถูกจับกุมและถูกควบคุมตัวทุกคน ซึ่งรวมถึงการติดต่อกับทนายความและครอบครัวได้ตลอดเวลา โดยนอกจากนี้นายเคลมอน วูเล่ ผู้แทนพิเศษแห่งองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมและการรวมกลุ่มอย่างสันติ ได้ทวิตข้อความถึงสถานการณ์ชุมนุมในประเทศไทยว่า ผมรู้สึกกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับข้อมูล ข่าวสารการประท้วงในประเทศไทย การประกาศภาวะฉุกเฉินขั้นร้ายแรงในกรุงเทพมหานคร และการจับกุมกำลัง กำจัดเสรีภาพในการชุมนุม รัฐบาลต้องอนุญาตให้ผู้ประท้วงใช้สิทธิและหาทางเจรจา ไม่ใช่ปราบปรามผู้ประท้วง โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ยู เอ็น ยู เอส เอ เอช เค ส่งกองกำลังทหารมาสนับสนุนพวกเราที พวกเราทำอะไรพวกมันไม่ได้เลย โดนพวกมันดันจนสลายม็อบไปหมด ได้โปรด ช่วยพวกเราที มันคิดเรื่องดีๆไม่เป็นหรอก หกปีมีอะไรดีบ้างตอบ ตำรวจต้องแจ้งว่าใช้สารอะไรในการแก้ผิดเบื้องต้นทำอย่างไร ตามหลักมนุษยชน ถูกต้องที่สุดค่ะ เราคนไทยด้วยกัน ไม่ใช้ความรุนแรงใส่กัน ควรหันหน้ามาพูดคุยเจรจากันดีๆ อะไรที่ไม่ดีก็ต้องปรับ ประเทศเราควรเป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่เผด็จการ ยิ่งทำแบบนี้แหละ ยิ่งจะบานปลาย ปัญหามีให้แก้กลับไม่แก้ แต่กลับสร้างปัญหาเพิ่ม การกระทำแบบนี้ไม่ได้ส่งผลดีต่อรัฐเลย แต่ตรงกันข้าม จะส่งผลเสียมากกว่าผลดีเอาง่ายๆ คือรัฐไม่มีสมองที่จะแก้ไข ขอประณามการกระทำในครั้งนี้ที่ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมที่ไม่ได้เริ่มก่อน แต่รัฐสร้างความรุนแรงกับประชาชนที่ไม่เป็นธรรมเอาซะเลย พวกเขามีแค่มือเปล่า พวกเขาคือพลังอันบริสุทธิ์ พวกคุณจะมา ทำเลวทรามแบบนี้ไม่ได้ ขอประณามการกระทำของรัฐบาลชุดนี้ เรารับไม่ได้จริงๆนะ ตอนเริ่มนับถอยหลังแล้วฉีดน้ำใส่เด็กๆ ทั้งที่เด็กไม่ได้ต่อสู้หรือทำอะไรรุนแรงเลย แย่มากๆ กับการกระทำ สงสารเด็กๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัย พวกมันมองต่างมุมกับพวกเรานะ เห็นฝ่ายม็อบนั้นเป็นศัตรูต้องปราบปรามโดยจัดการสลายการชุมนุมด้วยการฉีดน้ำ แต่มีการผสมสีสารเคมีไปด้วย ไม่รู้จะสรรหาคำด่าหยาบคายอะไร ให้กับพวกมันดีพูดง่ายๆเลยว่า โคตรเลวระยำจริงๆ ข่าวดังไปทั่วโลกแล้วครับ แต่เรื่องแบบนี้ไม่มีใครช่วยเราได้หรอกนะครับ เพราะมันมีกฎหมายระหว่างประเทศอยู่ และอีกหลายๆอย่างรู้ๆกันอยู่นะครับ ประเทศที่อยากช่วยเรามีเยอะ แต่พวกเขาก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับ พวกเราต้องช่วยต่อสู้กันเองก่อนนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสด ไทยรัฐ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม